บอนสีสวย 234 บารมีบอน สวัสดีครับ สนใจโทรแอดไลน์ 0649310997 สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พับกบแฮะพบกับ234บารมีบอนบอนสีสวยตรงปกของแท้บอนสีสวยราคาคุ้มค่าโจรคุณคลุ้มคลั่งจัดให้งามๆอีก เช่นเคยจัดให้งามๆคือเก่าครับพี่นี่เลยบอนสีสวยๆจากค่าจะส่งไปรษณีย์ครับพี่ส่งตัวจีไปรษณีย์จ๋าถึงหน้าบ้านนะครับผม3ต้น ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ1ต้น2ต้นค่าส่ง50 บาทเนาะ3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางโทรแอดไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้า0649310997ทักไลน์โทรได้เลยเดี๋ยวมีออเดอร์สาวสวยๆน้องก้อยรับสาย และรับไลน์นะครับผมมาเริ่มมาที่ ด้านหน้านี้ครับพี่ด้านหน้านี้สาวนครเป็นลูกสาวนครชัยศรีครับพี่เป็นลูกไม้ผ่านะครับเป็นลูกของสาวนครชัยศรีสาวนครชัยศรีคือแม่อุ้มฝักจ้ะนี่เลยด่างๆแบบนี้จ้ะ ลูกสาวนครหลอดไม้หลอดใหม่ หลอดใหม่ก็ด่างนะครับผมต้นนี้ครับพี่แบ่งตอนนี้กระถาง6นิ้วเนาะกระถาง6นิ้ว250 บาทจ้าลูกสาวนคร ชัยศรีนะครับผมนี่เลยด่างสวยเม็ดสีแจ่มๆหวานๆแล้วก็ ลูกไม้อีกต้นครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าเช่นกันครับพี่เขาจะ ด่าง ม่วงแบบนี้ครับพี่มาชั้นหนึ่งเนาะแล้วก็มีด่างขาวซ้อนมาอีกชั้นหนึ่งครับพี่เป็นลูกของพญาโคตบองครับผม พญาโคตบองเป็นไม้อุ้มฝักนะครับอันนี้เป็นลูกไม้ผ่าลูกของพญาโคตบองเนาะหลอดไม้ก็ด่างจ้ะนี่เลยโฟกัสกันให้ดูเห็นว่า เป็นด่างเห็นตั้งแต่หลังใบด่างสวยออกมาเลยจ้าต้นนี้ แบ่งที่250เช่นกันครับพี่ลูกของพญาโคตบองนะพี่เป็นลูกไม้ด่างลูกพญาโคตบองกระถาง6นิ้วสวยๆจ้า ใบหอกกันบ้างครับผมต้นนี้ชื่อว่าเพชรภูผานะพี่เขาจะด่างขาวแล้วก็จะมีด่างเหลืองทองในตอนโตแบบว่าตอนโตหัวแก่โตเต็มวัยเนาะต้นนี้ กระถาง6นิ้วเอ้ยมีหน่อด้วยมีหน่อด้วยครับนี่จ้ามีหน่อมาแล้วด้วย น่าจะ2หน่อนะพี่2หน่อชิดกันเลยคู่กันเลยต้นนี้จ้ะเพชรภูผา200 บาทครับผมแล้วก็มีหน่ออีก2หน่อครับพี่ใบหอกด่างเพชรภูผาเนาะสวยคุ้มๆ กระถาง6นิ้วจ้ะ200พอจ้ะพี่จ๋าต้นนี้ พญาดำรงราชานุภาพครับพี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวใบมันเงาพญาดำรงราชานุภาพ100 บาท100 100บอลแลของเรากันหน่อยครับพี่ต้นนี้สวยจัดเทวาสุริยันครับพี่สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วเทวาสุริยันครับพี่ต้นนี้สวยๆ350 บาทกระถาง6นิ้วจ้ะสวยจัดประหลัดบอกใบใหม่ฮาฟครึ่ง ประหลัดบอกว่าสุดจัด เทวาสุริยันสวยๆฝากไว้ด้วยครับผมและด้านในด้านข้างกันนี้ครับพี่ ชื่อว่าสบายแพรจ้ะสบายแพร ด่างชมพูออกอมส้มนะพี่เนาะนี่เลยครับด่างชมพูสวยใบใหม่ออกอมส้มเลยนี่เลยครับผม หลอดใหม่มาแล้วสบายแพร350 บาทครับพี่บอนใหม่บอนแรบอนด่างสวยๆสบายแพรนะ ต้นนี้ มหาราชมหาราชครับพี่มหาราชป้ายมาเลยสวยจ้ะหลอดใหม่ก็มาแล้วนี่จ้ะมหาราช100 บาทจ้ากระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้ว ด้านนี้ครับผมรัชโลธรนะพี่หน้าแผงนะครับผมนี่กระดูกสวยอย่างเข้ม ด่างสวยๆครับผมกระถาง6 นิ้ว ถามหากันมาเยอะมากครับพี่รัชโลธรหน้าแผงนะพี่ทำยากกว่าหน้าดั้งเดิมอีกเด้อ <laughs> ไม่เหมือนมณีเนาะมณีหน้าเดิมนี่ทำยากอันนี้รัชโลธรหน้าแผง300 บาทจ้ะ ด่างสวยๆกระดูกชัดๆครับพี่รัชโลธรกระถาง6 นิ้วนะครับพี่หลอดใหม่มาเด้อหลอดใหม่ด่างรับประกันให้ครับพี่ถ้าไม่ด่างเดี๋ยวผมจะโอนเงินคืนกลับไปเตรียมจำนวน300 300ฮันแน่หลอดใหม่ด่างสวยจ้ะ รัชโลธร300 บาทหน้าแผงแจ่มๆเลยต้นนี้ครับผมด้านข้างอันนี้จ้ะ นี่ฟอร์มกอฟอร์มกอเดี๋ยวผมดูอยู่ว่าทำไมมันใบดกไปไหนอ๋อฟอร์มกออันนี้ มีสอง ต้นสองต้นสองต้นในกระถางนะพี่สองต้นในกระถางนะครับผมอสงไขยนี่เลยหน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบกระถาง6 นิ้วฟอร์มกอ2ต้นในกระถาง150 บาทจ้ะ อสงไขยหน้าชมพูสวยหวานขนาดนี้มี2ต้นนะครับผมกระถาง6 นิ้วเด้อ บอนกาบนารีสยามครับพี่บอนกาบนารีสยามนี่เลยกัดชมพูมาแล้วสวยๆทรงใบจัดฉากฟอร์มประกวดครับพี่นารี สยามกระถาง6 นิ้ว150 บาทครับพี่เป็นไม้อีกหนึ่งต้นที่ผมเคยเอาไปประกวดเมื่อ2 ปีที่แล้วครับพี่ ติดรอบคัดเลือกติดรอบคัดเลือกแต่ว่าไม่ติด1 ใน 3นะครับผมผ่านเข้ารอบคัดเลือกแต่ไม่ติด1 ใน 3เนาะเป็นไม้ที่สวยอีกหนึ่งต้นนี่เลยนารีสยามจ้ะต้นนี้ ไม้ใหม่ไม้แร่ไม้ใหม่ไม้แร่ครับพี่ต้นนี้เลยด่างสวยๆครับผมต้นนี้นาคาจักรพรรดิครับผมนี่เลยจะถ้าใครไม่เคยเห็นผ่านหูผ่านตานะพี่ ผมขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูครับพี่นี่เลยจ้ะ นาคาจักรพรรดิ สวยๆครับผมมีแบ่งต้นนี้เลยครับพี่ต้นนี้เลย นี่เลยแม่สวยขนาดนี้ลูกจะสวยขนาดไหนต้นนี้นาคา จักรพรรดิ500 บาทกระถาง6 นิ้วครับพี่กระถาง6 นิ้วนี่เลยจ้ะด่างสวยๆเม็ดสีมาแล้วแจ่มๆนาคาจักรพรรดิรอดใหม่มาแล้ว ไม้ใหม่จำนวนน้อยไม่มีที่ไหนแน่นอนมีที่นี่จะ234บารมีบอนจ้ะพี่นะคาจักรพรรดิเนาะฝากไว้ด้วยครับผมบอนสวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นครับผม แบ่งฟอร์มกอครับตรงนี้นี่เลยแม่พันธุ์แม่พันธุ์ครับพี่อันนี้แม่พันธุ์ฟอร์มกอ เป็นไม้หัวครับพี่มี3ต้นในกระถางครับผมอุสามณี กัดสีมาแล้วสวยๆแบบนี้ด้วยอันนี้ฟอร์มเต็มผมไปดูพากันดูใกล้ๆครับผมกระถาง6นี่ครับพี่ นี่จ้ะนี่จ้ะมี3ต้นมี3ต้นในกระถางเด้อมี3ต้นในกระถาง อุสามณีกัดสีสวยนี่เลยแดงแป๊ดแดงแป๊ดมาแล้วจ้ะพี่สวยแน่แม่จ๋าต้นนี้ไม้หัว มี3ต้นในกระถางเลยพี่จักต้นไหนเป็นต้นแม่จักต้นไหนต้นหน่อแล้วตอนนี้คือใหญ่ฟอร์มเท่ากันแล้ว เอาไปอัพกระถางกันแล้วพี่เนาะลงกระถาง10 15 20สบายสบายครับผมต้นนี้แบ่ง350บาทจ้ะ ไม้หัว โคตรคุ้มบอกเลยนี่เลยครับพี่อุสามณีกอใหญ่ๆครับพี่ล้นถาด นี่เลยถาดเดียวไม่อยู่จะไป2ถาดซะแล้วต้นนี้ อุสามณีใหญ่ไม้หัวสวยๆจ้า ปราสาทเพชรครับพี่ปราสาทเพชรต้นนี้ครับพี่แบ่งต้นนี้เลยฟอร์มไม้หัวฟอร์มไม้หัวนะพี่นี่เลยฟอร์มเตรียมจากเพราะว่ามีหน่อมาแล้ว2หน่อเนาะนี่เลยครับพี่พี่จ๋านี่อันนี้ใบแม่นะอันนี้ใบแม่นะพี่ป้ายแดงๆนี่ใบแม่นะนี่ให้ดูหน่อให้ดูหน่อ หน่อมาแล้ว2หน่อครับพี่ขึ้นทางซ้ายทางขวาเลยนี่เลยขึ้นอ้อมตัวต้นแม่เลยเนาะต้นนี้ปราสาทเพชรสำหรับคนที่ เอาไปแยกทำจำนวนได้นะพี่หรือว่าจะไปเลี้ยงฟอร์มกอก็ไม่ต้องแยกปล่อยหน่อใหญ่คู่แม่เลยสวยๆครับพี่ตัวนี้300บาทครับผมกระถาง 5.5 นิ้วปราสาทเพชร แม่พันธุ์พร้อมหน่ออีก2หน่อจ้ะพร้อมหน่ออีก2เพราะว่าเดี๋ยว ตอนนี้ รอน้องก้อยจะเอายกออกจากตู้จะเอาไปผ่าอย่างนี้ขึ้นก่อนแล้วกันเนาะน่าจะอีกสัก 3-4 วันนี้ก็จะเอาไป ผ่าและมีตรงนี้อยู่ 4-5 ต้นนะครับพี่เดี๋ยวแบ่งตัวนี้แล้วกัน300บาทปราสาทเพชรจ้ะ ฟอร์มกอแน่นๆเลยต้นนี้ฟอร์มกอแน่นๆเลยแน่นๆเลยครับพี่เล็บมังกรครับพี่ด่าง เล็บมังกรเดี๋ยวผมเอียงให้ดู แน่นไม่แน่นก็ต้องบอกว่า3ต้นในกระถางครับผม3ต้นในกระถางด่างสวยๆเลยนี่จ้ะ เล็บมังกรแน่นๆครับพี่150บาทจ้ะมี3ต้น ในกระถางมี3ต้นในกระถางเล็บมังกรนี่ ด่างฟอร์มกอ3ต้นในกระถางและใบหอกนี้เลยครับพี่ด่างม่วงตัดกันสวยๆครับพี่ใบหอกด่างม่วงเท้า ทองอินจากกระถาง6นิ้วนะครับผมกระถาง6นิ้วเด้อนี่เลย ใบใหม่ล่าสุดสวยจัด ประหลัดบอกอีกแล้วต้นนี้มาแบ่ง350ครับพี่ต้นนี้เท้าทองอินเดี๋ยวผมขยับก่อนขยับก่อนนี่เท้าทองอิน350บาท350บาทครับพี่เท้าทองอิน สวยๆแดดเริ่มมาแล้วแดดเริ่มมาแล้วอันนี้เนาะย้อนแสงไม่น่าจะชัดอยู่นะพี่เนาะ กระถาง6นิ้วจ้ะ หน้าสวยจัดเท้าทองอินเท้าทองอินอย่างงามต้นนี้ ไม้ต้นนี้ครับพี่ให้ชมก่อนละกันผมฝากไว้เลยเดี๋ยวผมว่าจะเอาทำจำนวนเนาะ ต้นนี้ ป้ายชื่อ เดี๋ยวน้องก้อยน่าจะยังไม่ได้มาเสียบพี่เห็นนั่งเขียนอยู่ ผมลืมอะไรคำว่าเศรษฐีเศรษฐีนี่แหละต้นนี้ครับพี่นี่เลยด่างสวยไหมด่างสวยไหม สวยนะสวยนะ นี่เปิดชมพูมาก่อนครับพี่ แล้วก็มาเปิดหน้าออกแดงมีแดงแล้วก็เหลืองทองต้นนี้ครับพี่ อะไรคำว่าเศรษฐีเศรษฐีนี่แหละ เนี่ยผมจะไม่ทองเศรษฐีเลยเศรษฐีนี่แหละเดี๋ยว ป้ายชื่อมาเสียบจะทำจำนวนอยู่ครับพี่ต้นนี้เดี๋ยวมีมาแบ่งครับเดี๋ยวมีมาแบ่งนี่เลย งามๆเลยต้นนี้ครับพี่เดี๋ยวไปหาป้ายชื่อก่อน <laughs> อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอ่ะ มาครับพี่มาแบ่งมาต้นที่แบ่งของเราต่อต้นนี้ ทองสยามไม่รู้ช่วงนี้กระแส มีไต้หวันกับจีนนะพี่เนาะที่เข้ามา ปีศาจแดงก็ราคาพุ่งปีดปาดดารากลับมาแล้วก็ทองสยามครับพี่นี่เลย แต่น้องยังแบ่งราคาเดิมนะ350 บาทสวยๆครับพี่ แต่ตอนนี้เห็นว่าราคาพุ่งแล้ว เดี๋ยวให้ดูหลอดเลยไหม นี่ หลอดสวยออกมาเลย หลอดเหลืองทองออกมาเลยครับพี่ต้นนี้ทองสยาม350 บาท กระถาง 6 นิ้วครับพี่กระถาง6นิ้วต้นที่1นะครับพี่ต้นที่1นะน้องขึ้นให้เลือกแล้วกันต้นที่1ทองสยาม350 บาทและต้นนี้ต้นที่2จ้ะโอ้โหหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันหลอดด่างครับพี่ นี่เลยจ้ะ350 บาทต้นที่2ทองสยามครับผม ฟอร์มใหญ่แล้วล้นๆกระถาง6เนาะกระถาง6นี่เลย ทองสยาม ด้านนี้จะเป็น ทองจันทร์ทองจันทร์ไม้ใหม่ด่างเหลืองทองกระถาง6นิ้ว ชื่อว่าทองจันทร์ครับพี่700 บาทจ้ะ เหลืองทองอลามเทเลตำลึงกันเลยทีเดียวเชียวสวยมากครับพี่ สวยตั้งแต่เด็กแล้วต้องบอกเลยว่าตอนโตโคตรสวยเลยโคตรสวยเลยตอนนี้ครับพี่ ทองจันทร์ครับพี่ทองจันทร์ฝากเอาไว้ด้วยครับพี่ ไม้สวยๆไม้สวยๆอีกหนึ่งต้นเนาะอ่ะมงคลจักรยานแฮ่มงคลจักรวาลมงคลจักรวาลครับพี่รูปงามนามเพาะต้นนี้ เป็นต้นแผงนะครับผมแผงด่างม่วงเนาะนี่เลยมงคลจักรวาลหน้าแผง450 บาทกระถาง6นิ้ว มีต้นเดียวครับพี่หน้าเดิมมีเดี๋ยวผมว่าอยู่ตู้หน้าเดี๋ยวเดินไปดูก่อนถ้าเจอผมขึ้นให้นะครับพี่อันนี้หน้าแผงเนาะ หน้าเดิมถ้าเจอเดี๋ยวขึ้นให้นี่เลยจาก450 บาทมงคลจักรวาลแผง สวยๆเหลืองทองไม้ใหม่โอ้โหใบใหม่ก็สุดจัดครับพี่นี่เลย ต้นนี้ซับประสานครับพี่ซับประสานอย่างสวยต้นนี้กระถาง6นิ้ว550 บาทครับพี่ ไม้แร่เหลืองทองกระแสไม้เหลืองมาแรงจัดซับประสานต้นนี้ สวยจัดต้องจัดแล้วพี่550 บาทจ้าใบใหม่งามๆเลย นี่เลยฟอร์มสวยกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วจ้ะ ต้นนี้เพชรสบูรณ์ ยังก่อน <laughs> รอฟอร์มอีกหน่อยเว้ยแต่ใบใหม่สวยเนาะใบใหม่สวยนะพี่นี่เลยจ้ะเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ ใบกลมด่างสวยเลย ต้นนู้นต้นนี้ดีกว่าต้นนี้พร้อมต้นนี้พร้อมครับพี่นี่เลยจ้ะหลอดไฟม้วนต้วนออกมาแล้วป้ายสวยๆเลย สยามนฤมิตกระถาง6นิ้วจ้าสยามนฤมิต ฟอร์มสวยป้ายแจ่มจัดต้นนี้700บาทจ้ะพี่สยามนฤมิต สวยสะกิดใจใครบ้างไหมเอ่ย มาดูไม้ฟอร์มกลางๆของเราบ้างนะครับพี่อันนี้คือปลูกไปได้สักประมาณสัก2-3 อาทิตย์แล้วอันนี้ก็คืออยู่ฟอร์มกระถาง6นิ้วเนาะกระถาง6นิ้วนะพี่เนาะนี่เลย ฟอร์มกำลัง ไม่เล็กไม่เล็กกลางๆนี่คือจะแตะกระถาง6แล้วครับพี่โวเคโนต้นนี้เลยครับพี่สวยๆด่างแจ่มๆ150บาทจ้ะ โวเคโนสวยแจ่มแดงตัดดำดำตัดแดงจ้ากระถาง6นิ้ว150บาทมหาราชครับพี่ขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ต้นหนึ่งใช่ไหมต้นนี้ต้นที่2ครับพี่มหาราชต้นที่2ครับผมนี่เลย100บาทต้นที่2จากมหาราช และมหาราช100บาทต้นที่3จ้ะพี่เหมาได้นะเหมาได้นะ3ต้นนะพี่เอาไปรวมกอเป็นกระถางเดียวกัน3ต้นในกระถาง แจ่มๆเลยมหาราชนะครับผม รักเอ่ยรักเอ่ยรักเลยก็แล้วกันหันแนะด่างสวยๆด่างทุกใบไม่มีหลุดฟอร์มกระถาง6นิ้ว150บาทจ้ะรักเอ่ยรักเอ่ยรักเลยแล้วกันเนาะ เศรษฐีกันหน่อยครับพี่นี่เลยจากใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นนะสี่ชั้นนะสี่ฮะเศรษฐีปีชวดโอ้โห บอกเลยว่าหน้าด่างเทพจัด250บาทจ้ะเศรษฐี ปีชวดปีชวดนะครับผมด่างแจมโบะแจมโบะเลย ธิดาวาลินจ้าไม้ด่างชมพูพื้นใบเขียวตัดชมพูนะพี่ธิดาวาลิน250บาทครับผม แจมแจมเช่นกัน คุณหญิงทองม้วนคุณหญิงทองม้วนคุณหญิงทองม้วนครับพี่นี่เลยกัดหน้าชมพูมาแล้วใบกำลังจะม้วนนะพี่ใบกำลังจะม้วนนี่เลยจ้ะคุณหญิงทองม้วนกระถาง6นิ้ว100บาทจ้า100บาทจัดแปะคุณหญิง ทองม้วนคุณหญิงทองม้วนอ่ะแล้วก็จะมี อันนี้เป็น สาวนครสาวนครนะพี่สาวนครสาวนคร ชัยศรีครับพี่หน้าด่างชมพูสวยหวานผมเอียงให้ดูยันหลอดใหม่เลยแล้วกันนี่ครับพี่ ด่างสวยยันหลอดนะพี่150บาทจ้ะสาวนครชัยศรีหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหลอดใหม่นี่คือ ฮาฟครึ่งครับพี่ ด่างออกมาแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดเจน3ครับพี่จริงๆเป็นไม้คู่ฝักเป็นไม้คู่ฝักผมเรียกเป็นเจน3เลยนี่เลยจ้ะเมืองเกาะเกร็ดเขามีเจน1เจน2เนาะอันนี้เป็นไม้คู่ฝักเมืองเกาะเกร็ดครับพี่นี่เลยจ้ะ เป็นลูกไม้แหละลูกไม้คู่ฝัก จากเมืองเกาะเกร็ดครับผมด่างสวยเลยเนาะแต่ทรงใบจะแปลกไปจากเกาะเกร็ดนะแต่ความด่างนี่คือสวยเลยต้นนี้ครับผม ลูกไม้คู่ฝัก เมืองเกาะเกร็ด200 บาทกระถาง 6 นิ้วครับผม200 บาทจ้าลูกไม้คู่ฝัก เมืองเกาะเกร็ดครับผมณเมืองนนท์หน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบต้นนี้ดีกว่าต้นนี้ดีกว่าอันนี้หวานฉ่ำอันนี้หวานฉ่ำณเมืองนนท์100 บาทจ้ะพี่กระถาง6 นิ้วเด้อณเมืองนนท์ หน้าหวานชมพูชมพู สวยหวานฉ่ำแจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะนี่เลย100 บาทจ้า เดี๋ยวนะด้านนู้นมีอีกไหมเอ่ย มีต้นนี้มีต้นนี้ครับพี่เดี๋ยวเปิดมุมนี้หน่อย ต้นนี้จะเป็น ปราสาททองผ่าแผงนะพี่พื้นใบเขียวป้ายแดงนะพื้นใบเขียวป้ายแดงนี่นี่โฟกัสยกให้ดูครับพี่ นี่จะปราสาททองผ่าแผง พื้นใบเขียวด่างแดงป้ายแดงด่างแดงนี่แหละครับพี่250 บาทจ้ะ ปราสาททองแผงนะครับผมหลอดใหม่ มาแล้วมาแล้ว ซับรุ่งโรจน์จะต้นนี้ครับพี่รูปงามนามเพาะกันอีกแล้วครับพี่ด่างชมพูสวยแจ่มหลอดใหม่มาแล้วกระถาง 6 นิ้วต้นนี้ครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตสวยๆครับพี่450 บาทจ้ะซับรุ่งโรจน์หลอดใหม่มาแล้วด่างชมพูสวยหวานออกมาเลยครับพี่กระถาง 6 นิ้วต้นโตๆจ้า ไปกันต่อที่ ต้นนี้ครับผมไผ่ขวัญสิริครับพี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆครับพี่ด่างแจ่มๆเลยตัดกันเขียวแดงแดงเขียวเนาะ250 บาทกระถาง6ล้นๆครับพี่ไผ่ ขวัญสิริจ้ะกระถาง6 นิ้วนี่เลยหมุนให้ดูมุมนี้ครับพี่ สวยแจ่ม250 บาทจ้าไผ่ขวัญสิริงามๆเลย ชายชนแดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงแจ๋อันนี้ฟอร์มกอแพ็คคู่นะครับพี่มี2ต้นในกระถางนะครับผมชายชนจะมี2หน้านะพี่ตอนซื้อตอนนั้นดูดีเด้อมันจะมีแดงจางเนาะ กับแดงเข้มของผมแดงเข้มแบบนี้จ้ะแดงเข้มแดงปัดเลย2ต้นในกระถาง200 บาทจ้ะต้นนี้ชายชนอันนี้ปลูกสำหรับพี่ๆที่ชอบเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอเนาะไปถึงก็ไม่ต้องแยกครับพี่ปลูกแบบนี้เลยอัพกระถางก็ยกลงแบบนี้เลยยกลงใหญ่ได้เลยมี2ต้น ในกระถางชายชน200 บาทจ้า มาครับพี่มากันที่ ข้างนี้นี่เลยจ้ะ ปีศาจแดงนี่เลยไม้ที่ว่า นอกครับพี่ไต้หวันกับจีนกำลังบุกอยู่ตอนนี้ครับพี่แต่น้องก็ ไม่ได้อัพนะยังปล่อยราคาเดิมครับพี่แล้วด่างสวยด้วยปีศาจแดง350 บาทจากกระถาง6 นิ้วครับพี่นี่เลย ราคาจะพุ่งเราไม่พุ่งครับพี่เท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิมนี่เลยใบเบี้ยยังอยู่เลยครับพี่ด่างตั้งแต่เกิดนะ350 บาทครับผม ปีศาจแดงปีศาจแดงครับผมนี่เลยจ้า ต้นนี้ แต่งได้ไหม <laughs> อ้ายสวยมากสวยมากทศกัณฐ์ หน้าทองครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทองกระถาง6 นิ้วครับพี่ต้นใหญ่นะอันนี้ต้นใหญ่ครับพี่ด้านข้างจะหลอดใหม่ก็มาแล้วนี่เลยจ้ะพี่ดู หลอดใหม่มาแล้วทศกัณฐ์หน้าทองต้นนี้ ไม้เริ่มมีหัวแล้วพี่ไม้เริ่มมีหัวแล้วกระถาง6นิ้ว แบ่งเท่าไหร่ดี750 บาทแล้วกันครับพี่ไซส์ใหญ่หน้าด่างสวยจัดเลยทศกัณฐ์หน้าทอง อันนี้ต้นโตต้นโตต้นโตไซส์ใหญ่750 บาทกระถาง6นิ้วทศกัณฐ์ หน้าทองครับพี่นี่เลยทองสมชื่อผมบอกเลยว่าทองสมชื่อ สวยจัดแล้วเม็ดสีมาเข้มสวยแล้วครับพี่เม็ดสีมาเข้มสวยแล้วเนาะ แจ่มๆเลย โชคร่ำซ้ำ ต้นนี้จ้ะ150 บาทครับพี่หน้าด่างชมพูเด้อหน้าพาสเทลกำลังปลูกไปแล้วครับพี่รอโตหน่อยเนาะหน้าแผงพาสเทลหรือว่าหน้าละมุนละมุนอันนี้หน้าชมพู หน้าดั้งเดิม original ครับพี่150 บาทโชคร่ำซ้ำ กระถาง6นิ้วด้านข้างกันนี้ครับผมลิ้นมังกรไฟ ด่างสวยๆยกให้ดูกันใกล้ครับพี่นี่จะ550 บาทกระถาง6นิ้วครับพี่ลิ้นมังกรไฟ นี่เลยด่างสวยๆด่างสวยๆกระถาง6จ้ะ นี่เลย วางอยู่ข้างกับ เจ้าขานเจ้าขานครับพี่ ต้นไหนดีต้นนี้ละกันต้นนี้ก็สวยแจ่มเหลืองทองครับพี่ชมพู ชมพูด่างชมพูมาก่อนแล้วก็เหลืองทองครับพี่ตัดขอบมาอีกทีหนึ่งครับพี่พื้นไม้เขียวเนาะเจ้าขาน550 บาทไม้แรกระถาง6นิ้วครับพี่นี่เลยคอสั่นด็อกแดกเลยมือผมสั่นเองครับไม่ใช่อะไร <laughs> อ่ะ ตอนนี้เจ้าขานนะพี่ไม้เหลืองทองวางก่อนวางก่อนสั่นด็อกแดกด็อกแดกเลยนี่เลยจ้ะ550 บาทสวยๆครับผม ข้างนี้ หอคำหลวงครับพี่นี่เลยจ้ะหน้าดำแดงทองหน้าดำแดงเหลืองทองครับพี่ หน้าเทพเลยนี่เลยหน้านี้สุดจัดหอคำหลวง450 บาทจ้ะกระถาง6นิ้วครับพี่นี่เลย ยกครับพี่ยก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 นี่เลย ยกไปวางที่บ้านไหนเอ่ยตัวนี้หอคำหลวง สวยจัดครับพี่450 บาท สุดสุดนี่บอกเลยว่าสุดสุด เหนือดวงเหนือดวงครับพี่ป้ายแจมๆหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่ก็ป้ายนะครับพี่เห็นตั้งแต่หลังใบเลยป้ายทุกใบไม่มีหลุดเหนือดวงที่นี่ครับพี่แล้วก็ที่สำคัญคือ เป็นแดงเข้มด้วยแดงตัดเขียวเข้มๆครับพี่550 บาทจ้ะ เหนือดวงแดงแน่แม่จ๋าหลอดใหม่ก็แดงแน่จ้ะหลอดใหม่ก็แดงแน่จ้ะแม่จ๋านี่เลยจ้ะเหนือดวง550 บาทแล้วก็มีกาคาบพริกนะครับพี่นี่เลยบอนด่างบอนแรสวยๆอีกหนึ่งต้นครับผมกาคาบพริก450 บาทกระถาง6นิ้วครับพี่ต้นที่1ขึ้นให้เลือกจ้ะต้นที่1ต้นที่1กาคาบพริกเนาะกระถาง6นิ้วครับพี่นี่เลยจ้ะกาคาบพริกต้นที่1อันนี้ดูต้นที่2ด้านในครับผมกาคาบพริกต้นที่2ครับพี่คาบเยอะมาไม่แพ้กันครับพี่นี่เลยจ้ะด่างสวยๆกาคาบพริกต้นที่2 450 บาทกระถาง6นิ้วจ้า ส่วนต้นนี้ครับผมเทพพระสุธาเหลืองทองครับพี่ด่างเหลืองทองตัดเขียวครับพี่นี่เลย350 บาทกระถาง6นิ้วจ้ะ เทพพระสุธานะครับผมสนใจต้นไหนกิ้งกลางเลยจ้ะพี่ สวยๆกันทุกต้นเลยคัดให้เน้นๆนะวันนี้ 0649310997234 บารมีบอนชื่อนี้ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า